สวัสดีจ้าพบกับช่องเบนอุดรพากินพาเที่ยวณประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้าวเที่ยงค่ะข้าวเที่ยงเบนพอเป็นนอนตื่นเขาเอาของมาส่งนะพี่น้องเอาหอยนี่แหละมาส่ง กับบักขามหวาน มาส่งบ่าย 2เป็นบอกให้มาส่ง4 โมงแลงเพราะว่าเป็นนอนตื่นบ่าย 3บ่าย 4เนาะเพิ่นมาส่งเร็วก็เลยได้เพราะว่าเป็นคนนอนยากพี่น้องกลางคืนบ่นอนนะ สิมานอนประมาณ9 โมงเช้ากลางคืนนี่บ่นอนเลยพี่น้อง <laughs> บางคนหาว่าดีดบ่บ่ดีดบ่ดีดบ่มีแนวให้ดีด <laughs> แต่วันบ่นอนบ่ง่วง คือมันเป็นความเคยชินแหละพี่น้องทั้งเม็นบ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้เฮ็ดงานบ้านงานอีหยังสิพี่น้องตื่นมาก็กินนะ ถ้าบางเทื่อเฮ็ดก็คือเฮ็ดกับข้าวเท่านั้นน่ะพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดอีหยังสินะ ก็เลยแบบร่างกายคนเฮานอนกลางวันก็นอนนอนคักเลยเอาไปมาก็เลยบ่ง่วงสินะพี่น้อง มื้อนี้ได้บักหอยนาพี่น้อง มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่มี <laughs> หนึ่งเราก็บ่ผู้ใดกินน้ำแต่มันเหนียวพร้อมนะพี่น้อง แล้วก็ได้ โอ้ปอกไข่กันเนาะพี่น้องขานปอกกันซั่น ไข่เป็นหนึ่งบ่ค่อยต้มบ่ค่อยอันนั้นดีเอาเป็นอย่างๆ นี่ง่ายๆรส ได้ ตำบักหุ่งใส่เห็ดตัวพี่น้อง ใส่กุ้งแห้งเก็บแถว กินข้าวเจ้าพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเจ้า แล้วพี่น้องสมมติเห็น ทอดหมูแดดเดียวพี่น้อง ซื้อมา8 กิโล ให้น้องสาวไปหากิโลเจ้าของไป3 กิโล คอยกินพี่น้องหายเหล็กมันหักเล็บแก้ว ก็หมกหอยใหม่ๆอยู่ มันต้องส้มสุกมากเมื่อกี้นี่มาเด้อพี่น้องเด้อ ของก้อนกินเราสิไปหาซื้อกบซื้อเขียดไม่พอยายกิน <laughs> ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งอยู่ใต้เห็ดได้หนิพี่น้อง กินแบบบ้านๆ ลืมเอาไม้จิ้มฟันมาแกะ หอย เบาเอาไม้จิ้มฟันกันพี่น้อง มาพี่น้องเอามาแล้ว หอยมันคือเป็นกินแบบบ่ค่อยสดดีเนาะพี่น้องเนาะซัวสิมาหอดสิงคโปร์ซัวเขาสิอัดน้ำแข็งมานะ ตัวใหญ่เป็นก็เลยบ่เอามาเพราะว่า กินตัวน้อยลองเบิ่งก่อน สิออกปูอันโอ้หอยไหม กินบ่ได้สิได้บอกน้องเพิ่นนะ ถุงพลาสติกมาใส่เปลือกก่อนนะมันคือเป็นจังซี่เนาะ16 เหรียญก็ตกเงินจักบาทแล้ว200-300แล้วเนาะพี่น้องเสียดายเงินน่ะนะ กินบ่ได้สิได้บอกเขา โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นคนง่ายๆนะพี่น้องคัน บ่นั่นเป็นกับบ่นี่เป็นคนง่ายๆโอ้ตายแล้วหอยบ่นี่ บ่ทาตัวนี้พี่น้อง บ่กินเลยนี่ ว่าอยู่ต้มแล้วมันคือกินจั่งซี้ ต้องบอกเพิ่นก่อน เห็นไหม โอ้ย บ่ได้พี่น้อง หอยบ่คือ บอกเขาก่อน โอ้ตายแล้วหอยไม่น้ำกินเนี่ยเศร้า สงับ กินได้เท่าที่กิน มันเป็นคนจังซี่เลยพี่น้อง มานี่บ่ต้องกินแต่ว่าเขาต้องบอกเขานะเพราะรีบตรวจแม่ค้าเขา เขาก็อยากหาแนวมาขายเขาก็อยากได้เงินได้ทองเลี้ยงครอบครัวเขาคือกันนะ มีหยังก็เขาก็บอกเขานะคันพ่อกินได้เขาก็กินกันนี่บ่ได้ก็ต้องบอกเขานะพี่น้อง ทำคุ้งกินทั่ว อร่อยหอย บ่กล้ากินพี่น้องเก็บไปให้น้องเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาโกงเพิ่น แม่นก็ว่ามันเป็นคือเป็นกินจังซี่ แบบนี้เพิ่นไปซื้ออยู่กูเดินมาดีกว่า ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ นั่งจริงๆมาสิมาหามาสิพาไอ้หมวยหน่อยมากมาสิเอาอั่งเปาให้นั่งกับนั่งจะไม่นั่นมาก นั่งกินทาด้วยแหละ แข็ง หากินข้าวเหนียวมันก็จะแก้วกว่านี้พี่น้อง แถวก็มันดูต่ำกันเนาะ ต่ำกันนี่กวดกวดอยู่แถวก็ได้ ทอดโลนึงพี่น้อง ทอดไปโลนึงแม่ยาให้คุณสารมีกิน แซ่บเป็นพี่น้อง ตำบักหุ่งจะเห็นเนี่ยแซ่บได้พี่น้องแล้ว จะตำมันดูแลสัวคนกินข้าว เขาบอกกับแขวหรอพี่น้องมันตำมันดู มันข้างเสียงแขว สั่งมันอีกแล้วพี่น้องแขว แซ่บ ต้องมันดูแถวได้ หมูแดดเดียวแซ่บพี่น้อง เฮ็ดหน้าบ่เป็นบ่มีหน้าเฮ็ด กินในเมื่อเขาเยอะมันเดียว เสียดายว่ามีสตอพี่น้อง มีสตอเนี่ยว่าเขาดีแล้ว มาซื้อมะขามมึงพี่น้องเนี่ย สั่งมะขามสั่งหอยมา หมกหอยบ่ผ่าน หมกหอย16 เหรียญ บ่ผ่าน โอ้ยมาห่อปั่นห่อยาบาทนี่เราบัดนี้ห่อดีแล้วเนาะ มาซิมมะขามมึงนะพี่น้องห่อมะขามหวานมะขามหวาน12 เหรียญค่าส่งอีก8 เหรียญพี่น้องเอ้ย คะน้ามะขามหวาน มาพี่น้องมาซิมเบิ่งก่อน หอยนาบ่ผ่าน มื้ออื่นจะได้ไปโกลเด้นไมล์ไปหาซื้อเอา อันนี้กินบ่ได้ย่านท้องเสียพี่น้อง ตรงนี้ปอกมันดู แกะมันดู โอเค ข้ามกะ บ่หวานหรอกพี่น้องออกสมหวานนะ แต่ก็ พอกินได้อยู่ มึงเนื้อ ขาวหวานตัวนี้บ่มีเนื้อ ขาวหวานกระดูก มีแต่เม็ด ไขมันสมัยเป็นอันเล็กน้อยแขวดีนี่ เอาแต่เม็ดไปขัวแล้วพี่น้องนี่เผาแล้วแขนไม่ได้ โอ้มันจะเม็ด เนื้อบ่มี เนื้อบ่มี ขามกระดูก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง หอยนากินบ่ได้ว่าเป็นหยังเดียวเป็นไปกดไม้ไปซื้ออยู่กดไม้มากินไหมอันนี้มันเหม็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราบ่กินมันเดี๋ยวท้องเสีย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า